ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้นะคะดิก็จะมารับคำท้าจาก Channel แพร เอส เค แอล นะคะ รับคำท้าเป็น Socute Squishy Tag นะคะ ก็ท้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้รับเลย แต่ตอนนี้ เราก็มารับกัน ก็เดือนที่แล้วมันไม่ค่อยว่างๆนะคะ แต่ตอนนี้ว่างมากเลย โอเค มันมีทั้งหมดสามข้อนะคะ เดี๋ยวเราเลือกข้อที่หนึ่งนะคะสกุชี่ตัวไหนที่รักสุดนะคะ รักสุดนะคะ ขอขอเลือกเป็นสามชิ้นนะคะ เป็นชิ้นนี้กับ แล้วก็นี้ค่ะ มาดูชิ้นแรกกันเลย
เออวันนี้
ค่ะ รักสุดก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะ
ฉันก็เลยเก็บของขวัญ
เป็นแยมโรมิเนียนค่ะ ไม่เรียงอันดับนะ
มาให้นะคะแต่ไม่รู้ค่ะว่าใครเขาไม่ลงชื่อ
จริงเหรอครับ
มีตลกเลยพี่ แสดงว่าเหมือนเขาแบบเจยังไงไม่รู้อะค่ะเพราะว่า
ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ
มันดูเป๊ะเองนะคะเขา
นี่แท็ก
ลองมา
ชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายที่รักนะคะ ก็จะเป็น
ไม่ได้เหรอคะ
สกุชี่ซาลาเปานะคะ
ใส่เองนะคะ เนียนไหม
พี่ว่าเจเนี่ยคิดมากไปแล้วครับ ไม่มีอะไรหรอกนะ
ใช่ไหมคะ
ข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็น
แล้ว
ชอบสุดใน top five นะคะ ก็จะเป็นนี่
ก็เลยโกรธเขาก็เลยส่งสตรอเบอรี่มาให้
เป็นซาลาเปานะคะ
พี่คิดได้ยังไงเนี่ย ละครเยอะไปหรือเปล่าคะหืมนี่เจน พี่จะบอกอะไรให้ เจฟังพี่นะคะ ที่พี่แต่งงานกับเจเนี่ย เพราะว่าเจนดีที่สุดแล้ว
ข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายเลย
เจแล้วพี่มีความสุขมากเลยนะ
อยากเอาให้คนที่เราชอบนะคะ
แต่แบบเนี้ย
ก็จะเป็นอันนี้เลย
สุขกับเพื่อนไงหืม
วาฟเฟิลนะคะ
จริงๆ
เพราะวาฟเฟิลมันน่ากินแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เชื่อก็ได้
คิดเดียวก็เป็นแบบนี้
ค่ะก็จบไปแล้วกับการรับคำท้าในครั้งนี้นะคะ ก็ขอท้าต่อทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้ที่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ